นครับวันที่สองยามเย็นบนเกาะกูด วันนี้เป็นวันศุกร์นะฝรั่งเริ่มมาแล้วเที่ยวนะครับ ยามเย็นวันที่สองบนเกาะกูด คนวันนี้วันศุกร์นะ เมื่อวานนี้มานอนคืนหนึ่งเป็นวันพฤหัส คนไม่ค่อยมีนะวันนี้คนเริ่มมาแล้วนะอันนี้เปลี่ยนรีสอร์ทนอน นะครับลงฝรั่งเริ่มมีมาแล้วนะฝรั่งนี้น่าจะอยู่เมืองไทย นะ บรรยากาศชิลๆนะครับ ไม่มีเรือมาวิ่งให้กวนใจนะเกาะกูดไม่ค่อยมีเรือ รับจ้างเรือสปีดโบ๊ท บานาน่าโบ๊ทสปุต สกูตเตอร์นะเป็นเกาะที่ ไม่ค่อยมี เรือวิ่ง เงียบสงบ